สุจะทนคนที่เกิดในลักนณาราศีเมีนเถิงเวลารวยมันก็ช่วยไม่ได้บารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้โศกให้ลาบให้ดวงมหาเศรษฐีบารมีหลังไหลเข้ามาทุกทิศท,ทุกทางไม่ว่าจะเป็นทิศเหนือทิศใต้ทิศตาเวนออกทิศตาเวนตกโศกลาบบารมีหลังไหลเข้ามาทุกทิศท,ทุกทาง จนตัวของพวกท่านนั้นไม่อยากเชื่อเลยว่าตนเองจะมีความโชคดีมีความมั่งคั่งร่ำรวยไม่ว่าจะเป็นความมั่งคัง่งความโชคดีความรักความเมตตาด้านสุขภาพด้านการเงินการงานจะลังไลเข้ามาทุกทิศท,ทุกทางอย่างแน่นอนจนตัวของท่านนั้นขาสั่นแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเพราะบารมี เกปีจะมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นคนที่เกิดในลัคนาราศีเมรนคือเทวดาที่จุติลงมาแต่สวงสวรรค์ทำให้บารมีของพวกท่านนั้นมีโชกมีลาบไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการงานสุขภาพและความรักความมั่งคั่งร่ำรวยความดีบารมีจะหัั่อเข้ามาทุกทิศทุกทางจนตัวของพวกท่านนั้นไม่อยากเชื่อเลยว่า ตนเองจะมีความโชคดีมีบารมีขนาดนี้อย่างไรก็ตามถ้าคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนได้มาเห็นคลิปนี้แสดงว่าดวงสตาวาสนาของท่านนั้นเทงเกณฑ์ที่จะได้จับเงินแสนเงินล้านมาระมีจะลังไลเข้ามาทุกทิศท,ทุกทางอย่างแน่นอนถ้าไปสถานที่ศักดิ์สิทธ หรือไปสถานที่ที่คนให้ความเคารพนับถือนั้นอย่าลืมหยิบจับอัลอตเตอรี่สักสองใบสามใบเพราะรางวันใหญ่รางวันที่หนึ่งอาจเป็นตัวของพวกท่านจะได้เป็นผู้ครอบครองอย่างแน่นอนดวงสตาบารมีไม่ได้เกิดขึ้นมาบ่อยๆใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ถือว่าเป็นคนที่มีบุญ ไม่ว่าตัวของท่านจะทำอะไรจะคิดอะไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้เพราะเหตุและผลนี่คือการเปิดตาราโบราณโหราศาสตร์ซึ่งเป็นตาราเก่าแก่และมีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเปิดการทํานายลายสำนักของอาจารย์ซื่อดังไม่ว่าจะเป็นมองปลายหมอ้างหมอรักอาจารย์ภพศสารแสนไซ และอาจารย์อื่นๆอีกมากมายได้ทำนายเป็นเสียงเดียวกันว่าใครก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีนี้ดวงสตาบารมีโด,ดเดนไม่ว่าตัวของท่านจะทำอะไรจะคิดอะไรก็ตามจะมีความบั่งข้างร่ำรวยควมโชคดี บารมีเงินแสนเงินล้านจะหลังไหลเข้ามาทุกทิศท,ทุกทางด้านการงานนั้นตัวของพวกท่านถ้าทำอยู่ข้าราชการก็จะได้เหลือนยศถาบรรดาศากักดิ์ ตัวของพวกท่านจะมียศธาบรรดาศักดิ์สูงทรงแน่นอนถ้าตัวของพวกท่านทําอยู่เอกโซนนั้นจะมีโครงการใหญ่น้อยหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางแบบไม่ขาดสายและไม่ขาดมือจนตัวของพวกท่านนั้นไม่อยากเชื่อเลยว่าตนเองจะโชคดีมีบารมีขนาดนี้แน่นอนเมื่อการงานมา บารมีได้เปิดแล้วการเงินก็จะลังไลเข้ามาจนตัวของพวกท่านนั้นไม่อยากเสื้อสายตาเลยทีเดียวฉะนั้นแล้วใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ตัวของพวกท่านในปี6-7เนี้จะมีการงานที่มั่นคงการเงินที่มั่นคงฉะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่าน ตั้งสิทิอธิษฐานเอาสิ่งที่ท่านอยากได้ไม่ว่าจะเป็นที่ดินบ้านรถทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านใฝ่ฝันเอาไว้จะกลายเป็นจริงในปี67นี้ด้านสุขภาพร่างกายในปี67อาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านรักษาสุขภาพร่างกายให้ดีๆเพราะการงานดีการเงินดี แต่สุขภาพไม่ดีนั้นนั่นคือความจิบหายที่สุดในชีวิตฉะนั้นแล้วตัวของพวกท่านมีการงานดีการเงินดีแล้วสุขภาพร่างกายก็ต้องดีด้วยให้ตัวของพวกท่านตั้งเวลาพักผ่อนให้เพียงพอแล้วตัวของพวกท่านนั้นจะมีแต่สิ่งดีๆหลังหลเข้ามาในชีวิตของพวกท่านด้านความรัก คนที่เกิดในลัคนาราศีนี้ตัวของพวกท่านจะมีคนรักคนเมตตาคนอบอ้อมอารีช่วยเหลืออุ้มซูตัวของพวกท่านอยู่ตลอดเวลาจนตัวของพวกท่านนั้นประสบผลสำเร็จในชีวิตสนนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านรักษาคนพวกนั้นให้ดีๆไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาหรือคู่รัก ที่คบหาดูใจกันให้ตัวของพวกท่านนั้นให้เกียรดเสึ่งกันและกันแล้วตัวของพวกท่านจะพบแต่ความสุขความเจริญอย่างแน่นอนด้านความมั่งคั่งร่ำรวยตัวของพวกท่านในปี67นี้จะมีโอกาส ที่ร่ำรวยและมีความมั่งคั่งอย่างแน่นอนเพราะด้านการเงินการงานได้เดินแล้วสุขภาพร่างกายดีแล้วความรักดีแล้วความมั่งคั่งร่ำรวยก็จะลังไลเข้ามาเส้นเดียวกันไม่ว่าตัวของพวกท่านจะทำธุรกิจค้าขายผู้คนให้การสนับสนุนอย่างแน่นอนฉะนั้นแล้วในปีห7นี้ ถือว่าเป็นปีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยแห่งความโชคดีที่สุดะนั้นแล้วใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ตัวของพวกท่านมีบารมีเงินแสนเงินล้านให้ตัวของพวกท่านพิมพ์คำว่าข้าพเจ้าอยู่ในขึ้นแห่งบุญขอบุญญาบารมีความโชคดีความมั่งคั่งร่ำรวย หลังไหลเข้ามาในชีวิตของข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าแล้วตัวของพวกท่านนั้นจะได้สมใจวางอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจด้านการเงินการงานด้านสุขภาพและความรักความมั่งคั่งร่ำรวยความโชคดี บารมีเงินแสนเงินล้านบุญเก่ามาวาสนาได้ส่งผลให้ตัวของพวกท่านนั้นพบแต่ความโชคดีอย่างแน่นอนด้านการเสียงโชคเสียงสตาเสียงวาสนาเสียงบารมีนั้นถ้าตัวของพวกท่านไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือไปสถานที่ที่คนให้ความเคารพนับถือนั้นให้ตัวของพวกท่านหยิบจับออรตเตอรี่ สักสองใบสามใบเพราะรางวัลใหญ่รางวันที่หนึ่งอาจเป็นตัวของพวกท่านจะได้เป็นผู้ครอบครองบารมีโดดเด่นเงินแสนเงินล้านครอบงำตัวของพวกท่านอย่างแน่นอนสนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆบารมีได้บังเกิดแล้วไม่เสือ่อก็อย่าได้ลบลูเด็ดขาด เพราะนี่คือการเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ซึ่งมีความเก่าแก่และมีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุดหมอสร้างหมอรักอาจารย์ไพศาลแสนไซหมอปายและอาจารย์หลายๆสำนักได้ทักเป็นเสียงเดียวกันว่าลาหูเปลี่ยนแปลงข้างยิ่งใหญ่โศคลาบบาระมีปีมังกรทองขวาม,มั่งข้างร่ำรวยนั้นจะหลังไหลเข้ามา จนตัวของพวกท่านที่มีความเสือ่อด่านการทำนายโชคสตาบารมีไม่อยากเสื่อเลยว่าตนเองจะโชคดีมีบารมีขนาดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้เพราะบุญเก่ามาวาสนาได้ส่งผลในปี67นี้ใครที่ได้มาฟังคลิปนี้เป็นคนที่มีบุญ100%เอร์เซให้ตัวของพวกท่าน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้คนที่ท่านรักเพื่อเป็นการเสริมดวงเสริมสร้างบุญญาบารมีเสริมสร้างความโชคดีให้แก่ชีวิตของพวกท่านและคนที่ท่านรักฉะนนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดการทำนายบารมีความโชคดีของชีวิต แบบนี้ต่อไปขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังการทำนายโชคชะตาบารมีจากซองสิบซองราศีแล้วตัวของพวกท่านนั้นจะมีแต่ความโชคดีความมั่งคั่งร่ำรวย บารมีเงินแสนเงินล้านจะบังเกิดแก่ตัวของพวกท่านอย่างแน่นอนขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟัง